เอาสวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ วันนี้ผมมาออกกำลังกายรอบดึก ที่แฮปปี้ยิมบียอน ถนนเทพรักษ์เทพรักษ์ตัดใหม่เขตบางเขนกทมนะครับ ตอนนี้ก็ โล่งๆครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกห้า นะ ช่างใหญ่อยู่เล่นอยู่โซน cardio นะลู่วิ่ง ดึงข้อเล่นหน้าอก กล้ามท้องไหล่บ่า ฝั่งนู้น ก็จะเป็นโยคะ ปั่นจักรยาน แล้วก็เป็นคลาส dance นะครับ วันนี้ช่างใหญ่ต้องมาออกกำลังกายเนื่องจากเมื่อเช้าไม่ได้มา พานักเรียนไปตัดผมฟรีเพื่อประชาชนที่ วัดหนองใหญ่นะ เขตสายไหมกทม ก็ตัดไปได้ห้าสิบกว่าคนนะพาลูกศิษย์ไปแปดคน นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปร่วมงานบุญ ทำบุญที่ ร้านปานช้างซาลอนครับร้านอาจารย์ชวี นะ หรือนางสาวปิตินันปานช้างนะ อยู่ที่ซอย แจ้งวัฒนะสิบสี่นะ ใครจะมาร่วมบุญก็เรียนเชิญครับ มีโต๊ะจีนยี่สิบห้าโต๊ะ งานเริ่มเจ็ดโมงครึ่งนะครับ มีพระมาสวดนะครับ เจริญพระพุทธมนต์ เก้ารูปด้วยกันนะครับ ก็เรียนเชิญแทนเจ้าภาพนะพรุ่งนี้เจอกันครับ ทำบุญรับศีล สมาทานศีล รดน้ำมนต์ จากพระอาจารย์ วัดหลักสี่นะครับ ก็พรุ่งนี้มี ช่างตู่นครศรีธรรมราชทำน้ำยาปู ไปร่วมงานด้วยแล้วก็ช่างนิตยาก็ จะไปตัดผมให้ชาวบ้านด้วยนะ นะครับก็ดูก่อนนะว่า ถ้ามันสถานการณ์ location ดีก็เดี๋ยวจะให้ลูกศิษย์ตัดผมให้ชาวบ้านด้วย เป็นกิจกรรมนะครับร่วมสมัย ช่างใหญ่ก็ ต้องเดินเร็วนะครับบนลู่วิ่งสายพาน นะครับ ห้า speed วันละสองกิโลนะครับเช้าสองกิโลเย็นสองกิโล ทำหมดแรงข้าวต้ม ก็แค่สองกิโลก็พอ วิ่งมากก็ระบมขา ขาระบมหมดเลย ต้องไปแช่น้ำอุ่น นวดฝ่าเท้าอีก อืม พรุ่งนี้เช้านะครับจะตื่นตั้งแต่หกโมงเช้า นะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ไปร่วมบุญได้ เจอช่างใหญ่ก็ขอถ่ายรูปทักทายได้ครับ วันนี้ ไปวิ่งเร็วก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย